เจเอาอะ เฮ้ยเลิศว่ะเพื่อนกูเอาเลิศให้มันได้งี้สิสาว มวยไทยคู่เอกนะคะอีดอก นี่1-1นะคะ ชะนี1-1กันค่ะทุกคน นี่ดูความแบบจริตจะตองจะตื่นจะต้าน นี่เอาละครับ ฝ่ายเพื่อนสาวเรานะครับโอ้โหก็ตีลงไปแล้วนะครับ2นะครับ2-0นะครับตอนนี้ และในขณะนี้นะครับ ฝั่งคู่นั้นก็ผิดคู่ครับผิดคู่ครับโอ้โห เอาละครับ ฟาดกันไปทีแล้ว1ที2ทีล่วงครับโอ้โห3-0นะครับผมโอ้โหกางเกงในโผล่เซ็นเซอร์ด้วยครับคนตัดต่อ <laughs> ในจังหวะนี้นะคะโอ้โห เดินไปแล้วค่ะเดินไปแล้วค่ะเดินไปแล้วค่ะโอ้โหอ้าวยังไม่เกิดค่ะเอาโอเคเกิดแล้วนี่ตีไปแล้ว1ทีตีตรงอกไปแล้ว1ทีนี่ฟาดหัวเหวี่ยงไม่โดนนี่โดนแล้วค่ะ นี่ตีฟาดฟาดเหวี่ยง เหวี่ยงเอายังไงยังไงยังไงนี่โอ้โหตีไม่โดนนะคะเมื่อกี้เพื่อนหนู ตีไปเหวี่ยงไป นี่อีกสักทีจะเป็นไรนี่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 เดี๋ยว หน่อยเด็กแกอะไรแล้ว นี่เดี๋ยว ฉันจะต้องชนะและฉันจะต้องได้เงินรางวัลมา ส่วนเธอน่ะไม่ต้องได้หรอกนะ ฝันไปเถอะนะ เงินรางวัลนั้นไม่เป็นของฉัน เธออย่าหวังว่าเธอจะได้ไปเลย ฉันต่างหากแหละ ที่จะเป็นคนได้รางวัล เพราะฉะนั้นเธอน่ะแพ้ไปซะโอ้โหขณะนี้มีการเกิดมวยคู่เอกกันขึ้นนะคะ แย่งเงินรางวัลค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหขณะนี้นะคะ ทางโรเซ่นะคะได้ทำการตีลูน่าไปแล้ว1ทีอ๋อ เอาละค่ะ3-0นะคะตอนนี้ จะยังไงจะน็อกไหม จะมีใครน็อกไหมโอเคค่ะ3-1นะคะตอนนี้ จัดกันไปยาวๆค่ะสำหรับแมตช์นี้นะคะ3-1นะคะ เริ่มตีแล้วค่ะ ตีแล้วค่ะเรียบร้อยเบี่ยงไม่โดนนะคะนี่ ยังไงยังไงยังไงเอา ฝั่งนั้นเขาทำอะไรคะเอาถีบค่ะเรียบร้อยถีบฟาดแล้วถีบโอเคมวยเป็นยังไงเบี่ยงก็ไม่โดนเยี่ยม
ครบแล้วลุง
โอเคค่ะนี่ตีไปแล้ว1ทีนี่สวยสวย
ไปที่คุณครับไปที่คุณรถเลยไปที่คุณรถเลย
สวยสวยแตกไหมแตกไม่แตกแตกไหมนี่โดนหน้าไปแล้ว1ทีนี่โอ้โหเหวี่ยงไม่โดน
ID 1135
เอาต่างคนต่างเหวี่ยงโดนเตือนถีบก้นไป1ทีโอเคนี่
ผมเล่นมีดไม่เป็นอ่ะ
ฟาดหัวโอ้โหโดนเต็มหัวเลยแต่ไม่ล้มนะ
เล่นมีดไม่เป็นอ่ะ
สวย ไม่ชี้ค่ะไม่ชี้ โอเคเรียบร้อยค่ะ4-1นะคะสวยๆ
ใช่
จัดกันต่อนะคะวินต่อไปนะคิดว่าน่าจะ10วินนะคะเนี่ย4-1แล้วค่ะ ยังไงยังไง อ่ะเหวี่ยงไป ยังไงอ่ะ อ่ะ
ไม่เห็นมีขึ้นเลย
หนึ่งอ้าว
อ้าวผมโอนไปแล้วอ่ะ
โอเคค่ะ 4-2 นะคะ
อ้าวไม่ขึ้น
ตอนนี้ โอ้ขอไม่นั่นนะคะ เซนเซอร์นะคะ
1,135
เซนเซอร์นะคะ
อ้าว 1,100เอ้า
ไม่ใช่เซนเซอร์สิ ซูม
ไม่ใช่ 135 1,135
ขออนุญาตซูมขึ้นนะคะ เอายังไงยังไง และในตอนนี้คือยังไงอ้าวเหวี่ยงไม่โดนค่ะเอาโอ้โหอะไรเนี่ยเอาต่างคนต่างเหวี่ยงไม่โดนอะไรครับเนี่ย
อ้าวผมโอนไป 1035ครับ
อะไรมันจะระทึกระทวงขนาดนั้น
อ้าว โอนให้ใครพี่ก็บอกให้เขาโอน
โอ้โหตีไม่โดนโอ้โหยังไงกันเนี่ย เอายังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ
ID อะไรครับ
โดนแล้วหนึ่ง
ID 1,135
ตีตี ตีโอ้โหล่วง
โอ้ไม่รู้จัก
เอายังไม่ล่วงค่ะยังไม่ล่วงแค่ล้ม
ตบกูยังลูก
อ้าวโตถีบก้นไปหนึ่งทีนะคะโอ้โหสำหรับ คุณโรเซ่นะคะ และคุณลูน่าก็กำลังทำการ
ใช่ไหม
โอ้ นี่โอ้โหเต็มหัวเลยค่ะเมื่อกี้แต่ไม่ตายนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ขี้นะ อ่ะยังไง
ครับมา
ยังไงอ๋อล่วง4-3ค่ะ4-3แล้วนะคะ คู่นี้มันยังไง ยังไง คู่นี้มันเหวี่ยงลมไปแล้วหนึ่งโอเคค่ะ เพื่อนฉันมันเก่งอยู่แล้วเว้ย5-3แล้วค่ะ ยังไง รู้สึกว่าจะจบแล้วนะคะ โอเคค่ะ